สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูฟา คุณครูฐาปนี บัวหุ่งอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาสังคมศึกษาพาสนุกค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องศาสนาในประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ประชาชนมีอิสระในการเลือกนับถือศาสนา จึงทำให้ในประเทศของเรานั้นมีผู้นับถือศาสนาแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนับถือพระพุทธศาสนาคิดเป็นร้อยละ 93.5 รองลงมาคือศาสนาอิสลามคิดเป็นร้อยละ 5.3 รองลงมาคือศาสนาคริสต์คิดเป็นร้อยละ 1.1 และศาสนาอื่นๆคิดเป็นร้อยละ 0.1 ค่ะ แม้ว่าจะนับถือศาสนาต่างกัน แต่คนในสังคมก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ มาเริ่มที่พระพุทธศาสนากันเลยค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนานั้นเราเรียกว่าธรรมจักร สถานที่กำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียหรือเรียกว่าดินแดนชมพูทวีป พระศาสดาหรือผู้ที่ก่อตั้งศาสนาพุทธได้แก่พระพุทธเจ้า และคัมภีร์ของศาสนาเราเรียกว่าพระไตรปิฎกค่ะ ศาสนาอิสลาม เป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากเป็นลำดับที่2ในประเทศไทย ซึ่งสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามนั้นจะเป็นรูปดาวและจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ สถานที่กำเนิดของศาสนาอิสลามอยู่ที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย พระศาสดาได้แก่ท่านนบีมูฮัมมัดค่ะ ซึ่งท่านประสูติที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย วันหนึ่งขณะที่พระองค์ไปหาความสงบที่ถ้ำ ได้มีทูตสวรรค์นำโองการจากพระอัลเลาะห์มาแจ้งแก่ท่าน ซึ่งท่านนบีมูฮัมมัดได้อ่านโองการ และบันทึกเป็นคัมภีร์ที่ชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานค่ะ แล้วนำคำสอนของพระเจ้ามาเผยแผ่เป็นเวลา 23 ปี จนพระองค์สิ้นพระชนมายุเมื่อ 63 พรรษาค่ะ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลก ส่วนในประเทศไทยนั้นมีผู้นับถือศาสนาคริสต์มากเป็นลำดับที่ 3 สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์เรียกว่าไม้กางเขน สถานที่กำเนิดปัจจุบันคือประเทศอิสราเอล พระศาสดาได้แก่พระเยซู ซึ่งพระองค์ประสูติอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อวัยหนุ่มรับพิธีศีลจุ่ม แล้วนำหลักธรรมของพระเจ้ามาเผยแผ่แก่ประชาชน จนได้รับความศรัทธาจากประชาชนเป็นจำนวนมาก พระองค์สิ้นพระชนมายุเมื่อ 33 พรรษาค่ะ คัมภีร์ของศาสนาเรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลค่ะ ศาสนาฮินดู หรือนิยมเรียกกันว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดู สัญลักษณ์ของศาสนาฮินดูเป็นอักษรเทวนาครี อ่านว่า โอม สถานที่กำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดีย ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา แต่เป็นศาสนาที่นับถือเทพเจ้าหลายองค์ ซึ่งเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดูเรียกว่าตรีมูรติค่ะ ตรีมูรติประกอบไปด้วยเทพเจ้า3องค์ดังนี้ค่ะ 1. พระพรหม เป็นเทพเจ้าผู้สร้างโลก 2. พระศิวะ เป็นเทพเจ้าผู้ทำลายสิ่งที่ไม่ดี 3. พระวิษณุหรือพระนารายณ์ เป็นเทพเจ้าผู้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกค่ะ และคัมภีร์ของศาสนาฮินดูเรียกว่าคัมภีร์พระเวทค่ะ เรามาสรุปศาสนาต่างๆในประเทศไทยกันเลยค่ะ เริ่มจากศาสนาที่ 1 ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่ไม่นับถือเทพเจ้า มีศาสดาได้แก่พระพุทธเจ้า และมีคัมภีร์ที่รวบรวมหลักธรรมคำสอนเรียกว่าพระไตรปิฎกค่ะ ศาสนาที่ 2 ศาสนาอิสลาม เป็นศาสนาที่นับถือเทพเจ้าองค์เดียว ได้แก่พระอัลเลาะห์ และมีศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาได้แก่ นบีมูฮัมหมัด คัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานค่ะ ศาสนาที่ 3 ศาสนาคริสต์ เป็นศาสนาที่นับถือเทพเจ้าองค์เดียวเช่นกันค่ะ ได้แก่พระยะโฮวา และมีศาสดาได้แก่พระเยซู คัมภีร์ของศาสนาคริสต์เรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลค่ะ และศาสนาที่ 4 ศาสนาฮินดู เป็นศาสนาที่นับถือเทพเจ้าหลายองค์ ซึ่งเทพเจ้าสูงสุดเรียกว่าตรีมูรติ ซึ่งประกอบไปด้วย พระพรหม พระศิวะ และพระวิษณุค่ะ และเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา คัมภีร์ของศาสนาฮินดูเรียกว่าคัมภีร์พระเวทค่ะ ช่วงปริศนาพาสนุก ให้นักเรียนจับคู่ภาพและข้อความที่สัมพันธ์กัน คุณครูมีรูปภาพให้ทั้งหมด 4 รูปภาพ และมีข้อความให้ทั้งหมด 4 ข้อความค่ะ เด็กๆมาดูรูปภาพที่ 1 เลยนะคะ รูปภาพที่ 1 จำได้ไหมคะ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า รูปภาพที่ 2 เด็กๆจำได้ไหมคะ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับใครเอ่ย ท่านนบีมูฮัมหมัดนั่นเองค่ะมาถึงรูปภาพที่ 3 ค่ะ เป็นรูปภาพที่มีเทพเจ้า 3 องค์ เราเรียกว่าตรีมูรติ และสุดท้ายเป็นรูปภาพของพระเยซู มาเริ่มจับคู่ภาพช่วยกันเลยนะคะ มาเริ่มที่ภาพที่ 1 ค่ะ พระพุทธเจ้าแน่นอนว่าต้องจับคู่กับ พระพุทธศาสนาถูกต้องค่ะ รูปภาพที่ 2 นบีมุฮัมมัดเกี่ยวข้องกับศาสนา อิสลาม ถูกต้องค่ะรูปภาพที่ 3 ตรีมูรติซึ่งประกอบไปด้วยพระพรหมพระศิวะพระวิษณุ เป็นเทพเจ้าในศาสนา ฮินดู และสุดท้ายพระเยซูค่ะ เป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ถูกต้องค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูขอฝากใบงานเรื่องศาสนาต่างๆในประเทศไทยด้วยนะคะ โดยให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงไปในช่องว่างที่มีความสัมพันธ์กัน เด็กๆสามารถเปิดดูคลิปย้อนหลังได้ทุกเมื่อ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของตัวเองได้ทุกเวลาเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนและพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ